สวัสดีค่ะช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีย์เด้อค่ะพอดีเมื่อกี้ลิ้นนางตัดคลิปอยู่แล้วอัน ก็มีน้องอะค่ะเพิ่นโทรมาบอกว่า เออมีรถคว่ำอยู่แถวเนี้ยค่ะแล้วไฟทางมันดับได้สามสี่มื้อแล้วค่ะเห็นบ่คะ ไฟทางมันดับได้สามสี่มื้อลิ้นก็เลยโทรบอกไอ้จอนนี่ว่าให้เปิดไฟอันฟาร์มสเตย์นะคะ ตอนนี้เวลาสองประมาณสองทุ่มครึ่งอะค่ะ คือมันมืดเลยเด้อค่ะนี่ โอ้ยแล้วฟังผิดบ่แล้วบอก ไปบอกเพิ่นเปิดไฟแน่เพิ่นปิดไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปบอกเพิ่นเปิดไฟแน่ อาร์ตอาร์ตไอ้จอนนี่แล้วบอกให้เปิดไฟ ผู้ใดเป็นคนปิดอ่ะสงสัยฟังผิดบ่ เปิดไฟ ไปเปิดไฟแล้วมันไฟทางมันดับเนี่ยค่ะ เมื่อกี้ไอ้จอนนี่แล้วบอกให้เปิดไฟสงสัยได้ยินว่าปิดไฟอาร์ต เดี๋ยวขายยางไปเบิ้ง
เอารถเอารถยกดีกว่า ได้อยู่ว่าเป็นหยังหรอกนะ
ย่างย่างแน่นกันแน่น
เฮ้ยเปิดไฟแล่นมาแน่เอ็มมี่
โอ้ยนั่งอยู่หน้าบ้าน
เพิ่นได้ยินว่าปิดมั้งเมื่อกี้นะ
ก็เลยบ่มีไผก็เลยโทรเอิ้นพี่ลินออกมาอยู่เป็นหมู่แรกแล้ว
เบิ่งอยู่เบิ่งอยู่ โอ้ น้องแขกโทรมาบอก
อะไรกูอยู่
โอ้แขกได้ยินเสียงเหรอ
หนูอยู่หน้าบ้านหนูแลนมาเห็นแต่น้องหนูเลยโทรเอิ้นพี่ลินมาอยู่เป็นหมู่แนว
เออค่ะ รถผู้ใดรถผู้นี้บ่
จ้ามาก
แม่นน้องก็ไปสีเมืองใหม่
จ้าแบบเบรก จ้าแล้วก็หมุนเลยวะเนี่ย
อุ้ยแต่ว่าเสร็จนี่มันเคยมีด้วยเนาะหลายเทื่อแล้วเด้ตอนนั้นก็มุนด้วยกันเจ้าเห็นนี่อย่างนี้บอกเมื่อกี้เนี่ย
ไฟ ไฟ
ถ้าเห็นไหมผมกับไม่รู้นะครับพอ
เขา ฮะ
พวงมาลัยมันสะบัดน่ะ แล้วก็ผมเห็นรถสวนผมก็ชะลอ
อ๋อ
พอพอปล่อยปล่อยคันเร่งปุ๊บ
อ๋อ
รถมันก็หมุนเลย
อ๋อ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ผมก็บ่รู้ว่าเป็นหยังอ่ะ
เอาบ่เจ็บหยังเนาะ
ครับ
แขนขาไปไหน เออไปหยังไหนอยู่บ่
บ่บ่ครับ
เออเออเออปาดบ่หยังเนาะ
นี่ค่ะ
หัวฟาดบ่โทษเด้อบ่ไงบ่ไง
ใจคักมันนี่น่ะ
คือได้หยัง
โอ้มันดับสี่มือแล้ว
พุทธ
จำชื่อ
สี่หามือพี่ว่าพี่
ชัยครับ
อ่า
พุทธชัยทองงาม
แล้วค่ะไฟดับสี่หา
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สี่สิบห้า
มือแล้ว
หมู่เจ็ด ตำบลวาริน อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดอุบลครับ
โอเคจำคือจำบ้านเจ้าของได้กันนะประสาทน่าจะดีอยู่
เดี๋ยวค่ะไอ้จอนนี่มาเบิ่งลิ้นเลยเฝ้าโทรบอกแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวไปเช็คอีกเทื่อนึงมันบ่มันบ่แน่นะน้องมันอาจจะซ้ำในเด้อ
โอ้ย
อ่าไอ้โทรหนึ่งหกหกเก้า
เราเป็นยังไง
บ่เดี๋ยวสั่นโทรมีเบอร์ญาติพี่น้องบ่
บ่บ่ เจ้าต้อง
โทรโทรเหรอครับ
โทรอะไรเป็นวะเพิ่นหูอะไรเป็นวะ
ตรวจเบิ่งจักหน่อยเนี่ยเด้อ
ครับ
อ่าอ่า
อย่า อย่าสิว่าบ่ไปหาเด้อเผื่อมันซ้ำในหยังซั้นเนาะ
อืมเดี๋ยวต้องไปตรวจเช็คนะน้องเด้อ ได้โทรไอ้
รถผมดิโอ้
นี่นั่งอยู่กับเจ้าหอมสองคน
เฮ้ย ขี่มอไซค์ไปบอกอีเอมมี่เปิดไฟเออเอมมี่
เนี่ยมาเปิดแล้ว มัน ตั้งแต่หลุมตรงนั้นอะ
อ๋อ
หม้องที่มันเป็นน้ำอะ
อ๋อหม้องนี้แม่นบ่มันเป็นน้ำอยู่แล้วหม้องนี้ค่ะมันเป็นหลุม
แม่นครับ เป็นแบบมันมีรถสวนมาผมก็เลยชะลอ
ฮัลโหลเอาเปิดไฟ
พอพอผมปล่อยคันเร่งอะ
ฮัลโหล
รถมันหมุนเลยบัดนี้
อ๋อเจ้าขี่มาจากทางพุ่นบ่คะทางศรี
ไอไอ
แม่นครับผมมาแต่
เมืองใหม่
ประสานรถยก
ศรีเชียงใหม่อะ
อ๋อแม่นแม่นอยู่ตรงนี้มันเป็นบ่อค่ะ
มาอุบัติเหตุรถ ลงต่างทางอยู่ตรงขามแล่นมาผมให้ให้บ้าน
เนี่ยค่ะ ตรงตรงแลนด์มาร์กอะค่ะมัน
โทรหาใหม่รับสาย
มันจะมีหม้องที่อั่นน้ำมันโหง
ไอมีรถบ่
ถนนมันอันนั้น
ดึง
รถ
ฮะ
คันสิว่าผมมาแรงก็บ่ได้มาแรงเนาะ
โทรใหม่บ่ติด
ก็เคยผมก็ไป
อ่าตอนมามาเบิดพี่น้องเลยเด้อ
ไปกลับคุมื้ออะ
ค่าใช้จ่ายยังเดียวผมจัดการ
ก็ผมก็เคยเที่ยวอะ
อืม
อ่ารถอยู่นี่นะตรงขามแล่นมา
แต่ว่าหม้องนี้มัน
เจ้าลืมเจ้าลืมว่าหม้องนี้มันนั่น
ผมเลย
ไม่
<laughs> มันหลุบ <laughs> มันหลุบ
อุ๊ยไฟมัน ไฟมันแนมบ่เห็นครับ ไฟมันแนมบ่เห็นน้ำอะ
แม่นค่ะ ไฟทางมันตายมาห้ามื้อแล้ว
ไอ้ ฝากไปถึงแขวงการทางนะครับอำเภอแขวงการทางนะครับถนนเส้นนาแล่นมาจอนี่นะครับเนาะ ไฟนะครับบติดนะครับเด้อ
ห้าวันแล้วค่ะ
ไม่ติดห้าวันแล้วนะฮะเออผม จักสีโทรประสานไผจังไดนะครับเนาะ จนเกิดอุบัติเหตุนะครับช่วงนี้มันมืด ชาวบ้านเขาสัญจรไปมา
โอ้ บ่ได้ราคาถูกถูกส่ำนี้
อ่า เอาโอเคน้องลาเดี๋ยวจักหน่อยสิมีเอ่อให้รถยกยกขึ้นเนาะส่วนโตต้องไปตรวจเช็คไปหาหมอก่อนเด้อ
ผมเห็น
ต้องไปโรงพยาบาล อย่าประมาท
เอาแน่นอนแน่นอนเด้อ
มันเคยมีเหตุการณ์ลักษณะโตเป็นแบบนี้
<laughs> พวกเจ้านี่
เออผ่านไปหลายชั่วโมงระบบร่างกายที่มันมันสับในยังลดขนาดนี้ลงขนาดนี้ห้องบูฮูดอกเนาะไปตรวจโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารก่อนก็ได้บอกว่าผมเกิดอุบัติเหตุมาครับผมจะมาเช็คระบบนั่นระบบนี้
ครับ
เดี๋ยวส่วนเอาขึ้นเดี๋ยวให้รถลากขึ้นนี้ให้ ไปจอดอยู่แล่นมาไกลก็ได้ล้านทุนแล้วไปเอามาส่งเอามาซ่อมหรือสิลากไปศูนย์ไปยังก็ว่ากัน
เอาเอาเอาเมือบ้าน
เออลากเดี๋ยวบอกเขาลากไม่เมื่อบ้านแล้วกันเนาะ
ผมบ่มีเงินเลยอ้าย
เออบ้านมึงอยู่ใส่หรอมึงโทรหาพี่น้องหรือยังนี่
โทรแล้วครับ
เออก็โทรบอกพ่อบอกแม่มา
ผมผมอยู่นี่บ้านแฟนผมอยู่บ้านสะพือเนี่ยครับ
เออ เออก็โทรบอกเขามาที่ล่ะโทรบอกหรือยัง
โทร โทรแล้วครับ โทรแล้ว
เออเขาว่าไหนหรือเขาหัวซื้อบ่เป็นหยังบอกเขาว่า เออเขาว่า หรือว่าไหนเขาบ่มาเบิ่งหัวเรื่องไหน
อ้าย ครับ ครับผม
เด้อค่ะบรรยากาศสด
โอ้ย รถ รถผมพังเลยอะ หนักเลยล่ะแม็กแตก
ๆดีนะคะคนบ่เจ็บ
อยู่ หน้าไอ้จอนนี่อะ ไผ ก็ ก็ ก็ลงมาเบิ่ง ก็ลงมาเบิ่งผมหน่อยติ ครับครับ
วัดมาแล้วไหนวะ ขี่ไว้มั้ย
ครับครับ ก็ ก็บ่ได้ไวครับ
เมาอยู่วะเมาอยู่วะ
บ่ได้เมาเลยครับ
เออบ่ได้กินเหล้าเนาะ อ๋อ
บ่ได้เมาดอกแต่ว่าหม้องนั้นมันเป็นน้ำพอเวลาโดนน้ำมันสิหมุน เวลาขับมาน่ะล้อมันจะหมุน เพราะว่ามันบ่เกาะล้อบ่เกาะถนนแล้ว
ล้อมัน แม่นครับ ล้อมันบ่เกาะถนนเลยอะ ขนาดผมใส่ล้อโตมาเลยนี่ แม่นครับ มันฟาดเอา
เพราะว่าเวลาอั่นขับรถอะ ถ้าสมมุติว่ามันนั่นถูกน้ำน่ะมันสิหมุนตลอดเลยอะนะมันสิอันนั้นบ่อยู่
มันมัน
แต่มันมืดนำติล่ะมันมองบ่เห็น
แม่นครับ แล้วก็ตรงนั้นน่ะมันเป็นจุดอับนำอะ ผม ผมมอง ผมมองบ่เห็นน้ำเลยอะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็มีรถสวนมานำ คลื่น คลื่น คลื่นที่แสงไฟมันกระทบสายตาเราน่ะ
กูสิโทรบอกกูสิโทรด่าเจ้าของโครงการนี่ก่อน
ตามจริงนะ มันมันมองไม่เห็นน่ะ มันมองไม่เห็นเลยอะว่าตรงไหนมีหลุมตรงไหนอะไร ถ้ามีแสงไฟมาส่องอะ ยิ่งมองไม่เห็นเลยว่าอะไรเป็นอะไร
อืม มันมืดอะค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ มันมืดเลยน่ะค่ะ เพราะว่าไฟดับมันสี่ห้ามื้อแล้วลิ้นก็กะว่าสิโทรการไฟฟ้าอยู่ค่ะ ก็เลยเสยอยู่นะ อาจารย์นี่ประสานงานทางนั้น ให้แหน่ดอกอันมีไฟอันนี้อยู่ให้นะ <laughs> อาจารย์นี่ เปิดไฟฟาร์มสเตย์นะคะเนาะ
อ่าอุบัติอุบัติเหตุจนได้เด้อบาปกรรมนะเพราะว่าเสาไฟบ่ติดให้เขาเจ้าไทบ้านนะ
อยู่ไส
รถอุบัติเหตุนี่คว่ำอยู่นี่ ตรงเสาไฟฟ้าใต้เสานี่แหละ บ่ได้เฮ็ดแล้วมันบ่เป็นหน้าที่ผมผมบ่จักเฮ็ดเนาะเออก็มาเบิ่งให้มาเบิ่ง อ่าประสานเบิ่งแหน่
หลายคนเลย ด่วนด่วนฟัง
บ่ได้เปิดแล้วบ่ได้เปิดแล้วนี่อุบัติเหตุยืนอยู่กับไทบ้านฝนตกๆนี่รถคว่ำอยู่นี่ที่นี่ เออโอ้ยเป็นบาปเป็นกรรม
ให้แหน่ดอกบ่เจ็บ
เอาไปถ่าเบิ่งในโซเชียลละกันเขาถ่ายคลิปไทบ้านเขาถ่ายคลิปไปเมื่อกี้นี่เออไม่ผมแช่ประจานอีกบ่เรื่องไหน เออ
ติดได้ห้าสองเดือนบ่เหรอ <laughs> ดับเลย มันมัน
ผมอ่าฝากแน่ฝากแน่เด้อฝากแน่
ฝั่งนั้นมันติด ฝั่งนู้นติดนะคะแต่ว่าเครื่องอีกเครื่องนึงมันบ่ติด
อ่าเมื่อวานผมก็โทรแล้วเมื่อวานผมก็โทรแล้วท่านก็บอกว่ามื้อนี้ว่าสิให้คนมาดำเนินการก็เห็นมีดไป
อันนี้ ช่างภาพกิตติมศักดิ์
อืม มันก็ถึงว่าแหละมันเป็นถึงว่ามื้อนี้จนเกิดอุบัติเหตุจนได้ว่าเฮาคุยกันอยู่
นี่เด้อ
ว่าเฮาโทร
งวดหน้าใช่ไหมพี่พี่ลินงวดหน้าใช่ไหม
เอาฝากนี้นะครับเด้อเออฝากชาวบ้าน
บ่บ่บ่ พี่พี่เคยซื้อตอนนั้นมันมีอุบัติเหตุอยู่นี่มันออกคือกัน
กราบกราบขอบคุณครับกราบขอบคุณหลายๆครับครับขอบคุณครับ อ่ะ เดี๋ยวรถยกออกมา เอ้ยเฮ็ดจังไดมันโอ้มันก็มืด
เอาแล้วคือบ่เปิดอันนั้นนำข้างหน้านั่นนำ
แต่ว่า
เปิดให้มันแจ้งแหน่
ผมมาเมื่อคืนก็บ่ติดนะ เพราะผมเที่ยวเส้นนี้คุมื้ออยู่แล้ว
ห้าวันแล้ว ห้ามื้อแล้ว
เออ ผมเที่ยว เกือบ
โอ้โหพงทอนไปซ้าย
คันว่าห้ามื้อเนาะ
มันปฏิหามือเรานี่เมื่อกี้เพิ่งว่าด่าโทรด่ามันเมื่อกี้
ประมาณสี่ห้ามื้อเนี่ย
ห้ามื้อวันอาทิตย์ผมบ่ได้มาเนาะ
โอเคตกลงไอ้มันบอกมา
จันทร์อังคาร พุธ พฤหัส โอ้
แม่นสี่ห้ามื้อแล้ว
เกือบครบอ้าย
อ่าโอเคโอเคโอเคครับอ่าเดี๋ยวหมอใหม่มายกให้โต ไปบ้านเมียเด้อสะพื้นนี่เด้อ
ครับ
โอเค
อาจารย์นี่เราประสานงานให้เด้อค่ะ ใครแน่ดอกน้องเขาบ่เป็นหยัง
ไปพวกเขาเขาทำ
เจ้า
เดี๋ยวตัวไปนั่งพักผ่อนพุ่งพุ่นก่อนก็ได้หรือยืนเป่ารถจะลังมาเดี๋ยวไอ้ประสานให้ไอ้ประสานให้ก่อนเขากำลังออกมา
โอ้ขอบคุณขอบคุณนะครับ
โอเครถยกได้จัดการให้
ขอบคุณน้องแขกกับเจ๊แขกกับเฮียทุ่งออมเด้อค่ะ เราเป็นผู้มาอันบ้านแล้วอยู่ตรงข้างหลังอะค่ะ
อันนี้ เราเรามาเลยครับ
แสดงว่าเรานั่ง
ฉันได้รับเจ้า
เดี๋ยวเรามาขอบคุณ
อยู่ด่าปะ
ไปมาได้ยินเสียง
ขอบคุณในไลน์เลย
ว่าเป็น
เออ
ขอบคุณในไลน์
หยังเออข่อยก็สิอยู่เป็นหมู่เจ้าจนเจ้าขึ้นรถขึ้นพุ่นละ
ใครอยู่เป็นอย่างไรใครอยู่ยืนพอได้เฮ้ยจะดีลืมไปหาหมอด้วยน้องเด้อไปตรวจเช็คเลยเด้อ
แม่นแม่นแม่น
ครับครับ
เออพอเฝ้าญาติเอิ้นญาติมาให้ไว้
จอดไปนี้เขาเห็นอยู่ตัวละ
อ่า
ในสภาพรถรถรถ
ก็เปิดตั้งชื่อไว้เอา
เห็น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 
เจ้าเดียนใส่เข็มขัดอยู่บ่ล่ะ
ผมปลอดภัยผมปลอดภัยแล้ว
โอ้ยผมเบลตลอดครับ
เออดีแล้ว
ขับรถปลอดภัยตลอดเลยผม
เพราะเพราะว่าปีห้าแปดอ่ะมันมี
ฮะ
มันมีปีห้าแปดพี่มาอยู่นี่ใหม่ๆมันบอรถมาจากนี่เลยฟังนี่ปึ๊บ
พี่น่ะก็สร้างเขาป่าทำเขา
หมุนเลยไปอยู่หมองนั้นอ่ะ ก่อนฮอดบ้านพี่อ่ะ
อันนี้ผมผมผมมาจากหุ่นล่ะ
แม่ก็ลูกล้างใน
มาจากหุ่นอ่ะ
อ่ะคนละฟังกัน
หมุนหมุนมาหมุนมาจะมาค่าตัวเนี้ย
อืม
ผมก็เลยจอดเลย
ให้แน่อยู่ดอกเจ้าหมุนซื่อๆเจ้านั่นเพิ่นบ่ได้หมุนเด้อเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังก็บ่รู้คือกัน
ครับ
น้อง
เพิ่นบ่เห็นบ่เห็น
น้องน้ำ
อย่าเว้าเถาะมันบางคนเขาอาจจะบ่เชื่อนะบ่เชื่อคือเรานั่น
เอาพี่ไป เอาพี่เราไป
เพราะอีหลีแหละ
นั่งคนข้างอ่ะ
บางคนน่ะอาจจะคิดว่าเออเราเมาเราประมาทเราอันนั้นเรานี่ตามจริงๆนะถ้าจริงๆอะรถลงทางเนี่ยคนปลอดภัยอะ
ก็สุดแล้วเนาะ
ถามแหน่เขาเมาบ่เขาประมาทบ่
อืม
เขาต้องควบคุมรถได้จั่งว่าคนรอดจริงๆ
ดีแล้วล่ะถึง <coughs> ปู่องค์ย่าก็ยังซอยไว้เนาะบ่บ่เจ็บ รถพังก็เอ้ยมีประกันอยู่ดอกเนาะ
โอ้รถพังก็ได้จอดเด้อเอื้อย
ก็แม่นอยู่แต่ว่าดีกว่าเราเจ็บนะเนาะ
แม่นครับผมคิดในแง่ดีตลอด
ต้อง อาคิดจั่งซั้นล่ะเอ้า
นี่แหละ
โอ้ยแม็กแตก
นะคะขอให้ปลอดภัยเนาะ
แตกครับแตกเลยอะ
อาแต่ลิ้นโอเคโอเคค่ะกะทางอ้ายจอนนี่ประสานงานแล้วก็น้องแขกกับเฮียทุ่งเนาะค่ะเนาะเป็นผู้มาเบิ่งผู้แรกเลยนะฟ้าวทักมาหาลิ้นลิ้นก็โทรหาเสี่ยปุ๊ก่อนแล้วก็โทรหาอ้ายจอนนี่อ้ายจอนนี่พอดีเราอยู่หลังฟาร์มพอดีใครแหน่ดอกเจ้า มีคนมาเบิ่งอยู่
ขอบคุณหลายๆขอบคุณอ้ายเด้อ
ครับผม
ค่ะค่ะ
โอ้ยโอ้ยเห็นมาเลามาเคาะประตูเอ๊ยเคาะกระจกอะเคาะฝั่งนี้เลยอะเป็นจั่งใดบ่คนเป็นจั่งใดบ่ว่าซั้น
ยัง